สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่กำลังเข้ามาดูรถพ่วงข้างนะครับ วันนี้จะเป็นรถพ่วงข้างขายไก่ทอดนะครับผม รูปแบบสไตล์ทางร้านนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับมีพร้อมครบทุกอย่างนะครับเป็นงานสั่งทำตามที่ลูกค้าต้องการนะครับผม เรามาดูรายละเอียดในตัวรถนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผม เราจะให้เป็นล้อแม็กทุกคันนะครับ ยางใหม่โช้คหนึ่งคู่นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ห่อหุ้มด้วยแผ่นสแตนเลสนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเกรด304นะครับผม โครงสร้างจะเป็นเหล็กแป๊บน้ำนะครับ เสาหลังคาตัวนี้ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับผม ถัดมานะครับนี่เป็นรถไก่ทอดนะครับหม้อเบอร์40เราก็จะทำ ซุ้มหม้อให้นะครับผม แบบนี้เลยนะครับ แล้วตัวนี้นะครับลูกค้าสั่งเป็น ที่ทำกับข้าวนะครับฝังหัวเตาเข้าไปนะครับผม มีที่บังลมให้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม ถัดมานะครับถัดมาก็จะเป็นถังแก๊สนะครับที่วางถังแก๊ส พื้นที่ตัวรถนะครับ ใช้งานประมาณนี้เลยนะครับผม ความกว้าง80เซนนะครับความยาว114เซนนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะมีประตูเลื่อนนะครับ2บานนะครับผม สลับซ้ายขวาได้นะครับ ถ้าเราจะเปิดฝั่งท้ายก็เปิดได้เลยนะครับผม จะเป็นประตูบานเลื่อนนะครับ ด้านบนนะครับด้านบนเรามีชั้นใต้หลังคาให้ตัวนี้จะแถมให้ติดรถทุกคันนะครับผม ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะเป็น ที่วางถังน้ำแข็งนะครับเอาไว้แช่ของได้ลังโฟมก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าจะใช้งานนะครับผม ด้านบนผ้าใบเลือกสีได้นะครับลูกค้าสั่งเป็นสีแดงนะครับผม พร้อมกันศาสตร์ให้หนึ่งข้างนะครับตัวนี้จะม้วนเก็บได้นะครับกันศาสตร์ด้านท้ายนะครับ รูปแบบประมาณนี้เลยนะครับผม รูปแบบตามนี้เลยนะครับ ส่วนราคาคันนี้นะครับเริ่มต้นที่ 13,900 บาทนะครับผม ราคาเริ่มต้น 13,900 บาทลูกค้าต่อเติม เป็นถังน้ำแข็งกับ ที่ทอดนะครับ ก็คือเตาตัวนี้นะครับผม เบ็ดเสร็จแล้วนะครับคันนี้จบที่ราคา 15,000 บาทนะครับผมคันนี้ 15,000 บาทได้แบบนี้เลยนะครับ ที่วางเรียบร้อยนะครับผม โอเคครับหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ฝากผลงานฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผม ไพศาลการช่างนะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ